เฮ้ย นี่แอปเปิลคิดว่าคำอะไรอ่ะ เออน่าสิเนาะ แล้วไอ้ส้มอ่ะไอ้ปื้อ
อย่าดีพี่ยังไม่อยากรับ
ปื้อ ว้า เล่นเกมอะไรดี ก็ไม่รู้นะ เออข้าวโพด
พี่ยังไม่อยากรับ
ว่ะ เล่นเกมอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ โอ้นี่เจออะไรล่ะ ไพ่เนี่ยเอาปะ
อืม
ไพ่เดี๋ยวได้เลย มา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 
โอ้ย
ตาเปิดเลยอ่ะ
ทำ กลัว
โอเคเราเราว่าไพ่ โอเค จะจับวางไพ่นะ อ่าไพ่อะเยอะ เอาไม่เอาเอาแล้ว อัน
แล้วถ้าพี่รับพี่จะเป็นยังไง
เฮ้ย โอเค ฉันเอาอันเดียว
จ้ะ
โอเคเริ่มมาครับเริ่มแหละ นี่เอานี้ไปเลย ตีแบบตัวเลย ขอหนึ่ง
อือหือ
เอ้ยไม่ยอม ไม่ยอม อีไม่ยอมเย้ เย้ ดิ โอเคเลยเฮ้ยเฮ้ยพักก็เถอะเถอะเออ เฮ้ยโคตรเท่ ไอ้เลย ไม่เชื่อเหรอเออ เอ้
อือหืออืม
ตาเดียว ตาชนะละ พี่ได้เถอะตาเดียว ยับ อืม บท เค เอ็น เฮ้ยไม่เชื่อนี่ ขอโทษ
อือหือ
เฮ้ยก็ได้สิกันนี่วะ สั่งได้เกอ เอ้ โอ้ชนะเว้ยแหม ไม่แม่นะฉันตามมานี่โดนเนี่ย
ตอน
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็บีบแล้วเหรอ
คนไหนไปเหรอ
อืม
อ่า
อืม
ไงคนยากก็ไม่ได้แหละ
อืม
เออ ทำไมตัวคุณยากไปนี้ โอเคเล่นไทยป่ะ มาไพ่ไพ่อันนี้ เป็นกระเปียบ นี่ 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 โอเคจะทำให้เสร็จ โฆษณา
อืม
ก็มันมาติดต่อเลย โอ้โหพยักเยอะ เกี่ยวกับการสมัครก็คือไม่รู้ ไม่เด็ก
อืม
ไปรอก่อนรอก่อนนะ
ให้มันถึงเวลา
โอเคตั้งไฟก่อนนะ โอเคโอเค ผมเก็บโอเคสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกมพบพี่เก่านะ จะไม่พูดเลยเดี๋ยวโอ้ยลืมโอ้คนกันลืม
พี่ต้องไปทำ ประมาณนั้น
อย่าเอาไปกิน
เออเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
เออ เนี่ยหัวเคเอ็ม เฮ้ยจะลงไงวะ อย่า ติ้งตัง
ให้มันนี่ก่อน
เด็ก โห แห่ชนะก่อนนะ
เขามาเพื่อหลับ
ไอ้ยาวสามร้อย เก็บเก็บเยี่
เขามาเพื่อหลับ
จริงจัง สองร้อยเฮ้ยมันไม่จริง เฮ้
<laughs>
เงาว่ะ เออ เจ๊คือกูชนะแน่เย้ เย้กูชนะเว้ย โอ้เก็บพอได้เออ นี่ เออเออเออ เฮ้ย ศาสนาเว้ยไปแล้ว เฮ้ย อู้ เฮ้ยชนะงงด้วย เออ ของหมดเลยกว่า เกมต่อไป เกมต่อไปเกมไปเลย ฮึมฮึรู้เลยใช่ไหม เก็บมันเลย อืม อะไรก็ไม่รู้ อืมเก็บมันเลยอ่ะ อยากรู้ดิเก็บมันเลย มันจ้องจนปวด แก้วนี่ตั้งมานี่ นี่ตั้งแก้วเนี่ย นี่ ทำเป็นอย่างนี้นั่นตั้งนี่แต่ว่าได้อยู่ นี่ตั้งไม่ได้
อุ้ยอยากกินอยากกินอยากกิน
เออ อ่ะแล้วเขาก็ โอเค โอเค
เปล่าเปล่าเปล่าคุยกันเรื่อง
โอเค เออใช่แล้วเหรอ ได้ เย้
ถอด ถอดค่ะ
เฮ้ยได้เหรอ เอ๊ะได้ใช่
ไม่เป็นไรอันนั้นเราไม่ได้ถอดหมด
ได้ได้ อ่าเจ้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 า เจ้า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  เงี้ยวเงี้ยว อ๋อ ไม่จริงแฮะ โอ้แพ้ใช่ไหมใช่ แม่
มันอยากรู้
คือสวรรค์เงี้ยว
เพราะอะไรถึงไม่ให้เอาออกข้างนอก
เด็ก พูดจงสับตก อ้าวตามมา อะไรนะโอเคแต่เราเราเอากระดูกหักเอาเช็ดก่อน เออเอามาแล้วเออ โอ้ยรอพ่อ ทำไมต้องดูดิ ทำไมเก็บได้โอเคฉันดูขวดใช่ไหม ใช่ราคาแบบเนี้ย นี่ นี่คำนี้ก็ได้นะ อืม ก็ เออ อ่าโลนะครับ เย้ นี่ดูสิ ดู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  นี่เงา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  ตุ้ม เอ้ย
ดูมันทำหน้าดิ
เอ๊ะ อะไรแก ยิ้มไป เฮ้ยฝันตั้งแต่เธอเออเยี่ยม อย่า ติ้งติ้งต้อง เฮ้ยเย้ เฮ้ยแกชนะอีกแล้วใช่ไหมใช่เออแกเก่งมากเลย เออแกเก่งมากเอาใจไป นี่ เออ เออ เออเอาคุณไป เรียกเก็บเออเรียกเก็บ ว้า ว้าอุ้ยเจ็บจ้ะ โอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย อะไรมันมาวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยคนเล่นไพ่ไปไหนแล้ววะ อ่ามาแล้วเอ้า คนเล่นไพ่ไปไหนแล้ววะ เงียบ มีโทรศัพท์ปั๊มเอา คนตาย ไงอ่ะ โอ้ยเจ๊ตำรวจก็เฮ้ยเรียนเนี่ย ไหนมายัง มาแล้วเนาะ อืม
ทีนี้เดินรอบบ้านเลยเฮ้ย
คันนี้ใช่ไหมคะหมอ เงี้ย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 มาแล้วจ้า
ไปพาไป พาไปชมได้แล้ว
อ่า มาแล้ว ขอหนูหน่อยครับทับภาพ มาแล้วเหรอโอเคแล้ว เออ
ไม่ใช่ ไอ้นี่นี่นี่เดิน
โอเค แล้วก็ติด ไป ออก ไหนขอดูสะพานหน่อย จิลากา เจอ เออตรงไหน โอ้เป็นคนตายจริงด้วย อะไร ปึ๊บคือสูงใหญ่
เออไปที่ห้องโซฟาดิหนูไปดิ หนูไปห้องโซฟาดิ
โอ้ โอเค ทำเสร็จแล้ว อ่าอืม อืมอืม เออก็เป็นคอมเมนต์ดีด้วย โอเคไปเข้าไป โอเค
อันนี้เปิดออกไปดิ เปิดออกไปดิ
โอ้ย พร้อมยังพร้อมแล้ว โอ้ โอเคลองก่อน อ่างา โอเค โอเคจะมา
มีเสียงจิ้งหรีดเรไรด้วยเว้ย
โอเคจะทำไปแล้ว เออรอด้วย โอ้ เดี๋ยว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 
<laughs> อันเนี้ยประตูหน้าบ้าน
ว่าระวังโอ้
อ่า
Go on the road.
เดินเข้ามา
I got what they waiting for.
หันส่องส่อง หน้าบ้านไหนล่ะ
นี่ไงโอ้หายไปเลยอ่ะ เออโอเคเข้ามาใหม่เอามา เพื่อนแค่ทำไงอ่ะไม่รู้อ่ะเออไม่รู้มันกัน
หันไปข้างหลังหนูดิ
ต่อยสักครับอืม
หันหน้า
เออไม่เจ็บ เฮ้ยมึงเกาอ่ะเกาอ่ะปื้ออุ้ย อือเป็นไงตีลังกา เออ ที่เราเจอปืนเนี่ยไหนเพื่อน
หลัง
ยังคนอยู่ ไงเลย ไหนเพื่อน ชอบดูมันมากกว่าเนี่ย
น้องนี้เขานี่มีตะกรุดเธอนี่ก็อืม
เออ ขายวะเนี่ย โอ้เจ้าเองอ่ะ
เขาไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน
อ่า ทำไมรู้คนนี้แมปเลย เราดูในบ้านเนี่ยทุกวัน ดูเสียงเขาเหมือนกันอ่ะ เออก็คือแล้วอ่ะ อ้าว อย่างที่เอง นี่ดูนะมันก็สุดแล้วนะ ไอ้คุณอะไรอ่ะรอ
แล้วยังไม่เจอ
เออคนลุกครับลูกเรานอนนอนนอนครับ อ่าอืม อืม เออ
ก็ตรงที่เธอนั่ง
อีกห้องต่อยองกิน เออ
ไหนดู
แม่
ตรงที่เธอนั่งอ่ะ
เงี้ยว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 
ตรงที่หนูนั่งอ่ะมีสว่างเข้าไหมแสงเข้าไหม
เงี้ยวตัว ตัว เออ เออเป็นไงโอ้ก็ทุเรศมาก โอ้ย ใช่กันทุเรศก็ไปได้เลย โอ้มันยากนี่เหรอ เฮ้ย เนี่ยขอทดสอบ โอ้ทดสอบ ทดสอบง่ายมากเลย อืม
ไม่ไม่ใช่
โอ้นางนางนางต่อ นะนะ โอเคเราหาแป๊บนึงนะ โอเค ทุกคนขอเซฟแป๊บ เนื้อตัวอะไรเนี่ย เออ จะหาเฟร สมัคร ความยิงได้ อ่า ว่าอะไรออกมา โอ้เก่งมากเลยฮะ โอ้เดี๋ยวหนูเก่งมากเลยอะเก่งมากเลยอะโห เอ๊ะ อ๋อ เออทำไมวะเออยกมือ เออ ไอ เออ
เขาปิดสิเขาไม่ใช่พระนี่
ไปเลยกันเล ยเออ
เขาไม่ใช่พระ
อีเล็ก เออ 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 มึงเอ้ยมึงทำไม่เป็น เออมันง่าย ง่ายมากเลย เออ คนจะมาที่นี่ ตามมา เย้ ว่า เอ๊ะ อืม โอ้ โอ้ ช่วยหน่อย โอ้อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยว ครับ <gasps> ปืนลั่นปืนลั่น โอ้ยเก็บของเว้ย โอ้ยขึ้นไปอีกแล้ว อ๋ออ๋อจบครับ สัตว์เจ็บ อ๋อ คุณครับขอไลค์กดกระแสให้หนูด้วยนะครับ วันนี้ใครกดไลค์กดกระแสให้หนูนะครับ ฮะ โอ้กดคลิปติดตามให้หนูด้วย แล้วใครกดกระแสกดกระแสให้หนูด้วยนะคะ นะโอ้ติดตามมากเลยโหโคตรเหนื่อย มาสมัยเหนื่อยเลยโหร้อยชั่วโมงไปแล้วจ้า เดี๋ยว อย่าลืมกดกระแสกดกระแสให้หนูนะครับกดกระดิ่งด้วย อย่าไม่จบ กดลิงก์ให้กูด้วยนะครับบ๊ายบาย